เธอน่ะรู้ไหมว่าใครๆเขาก็ต้องมีความฝัน อยู่ที่ใครจะทำมันได้ยังไง ถ้าเธอไม่รู้ไม่รู้ว่าเธอจะทำมันได้ไหม ก็แค่ก้าวออกไปทำอย่างที่ใจเธอต้องการ และเธอจะรู้ และเธอจะรู้
Roxanne, não ligar a luz da tua sombra, não.
มี indoor แล้วก็มี outdoor ด้วย
อืม
ตรงเนี้ยถ้าที่บอกก็คือ
ครับ
ถ้าเรามีประชุมจริงๆลูกค้า request เองแหละ
ครับ
พอดีว่าลูกค้ามาทานข้าวเสร็จแล้วก็รู้ว่าคืองานหลักเราคือโฆษณาปุ๊บ
ครับ
เขาก็ขอเฮ้ยประชุมกันที่นี่ได้ไหมเขาก็ไม่อยากอยู่ออฟฟิศเขาอะ
อืม อืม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 
เราก็ไม่อยากอยู่ออฟฟิศเรา
อืม
ขึงโปรเจคเตอร์ตรงนี้เลย present งานตรงนี้
อ๋อ ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เลย
ค่ะใช่
สวยมากชั้นสองก็ไม่แพ้กับชั้นล่างเลยนะครับโดยเฉพาะ ฝั่งนี้การที่เอากระเป๋าขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ การที่เอากระเป๋ามาตกแต่งผนังนะฮะทำเป็นชั้นเป็น shelf ขึ้นมาสวยงามมากโอเคด้านนอกก็เป็น outdoor
ใช่ส่วนใหญ่ลูกค้าต่างชาติชอบนั่งเพราะว่า
อ๋อไหนลองไปชมกันหน่อยสิ อืม
แล้วก็สูบบุหรี่ได้
โอ้ บรรยากาศดีมากเลย P'ห่าน โอ้โหสวย สวยแล้วก็ ไม่รู้นะตอบโจทย์ตอบโจทย์ในความรู้สึกก็คือว่า เราอาจจะชอบแบบนี้ เข้ามากลิ่นอายตั้งแต่ประตู
ใช่
ยันบาร์มาชั้นสองนี่สวยงามหมดทุกอย่าง เอาละเดี๋ยวเรานั่งคุยกันตรงนี้เลยดีกว่าอ่า
ได้
ได้เลยได้เลย แล้วก็ ตรงนี้จริงๆแล้วมันก็คืองานอดิเรก
ใช่
อือฮึแต่สิ่งที่ได้มันก็มีมิตรภาพ
ค่ะ
เพื่อนฝูง
ใช่ใช่
แล้วก็ความรักความชอบส่วนหนึ่งแล้วพองานหลักล่ะพี่คุยถึงเรื่องงานหลักกันหน่อย
ค่ะ งานหลักก็อย่างที่บอกคือจริงๆคือยี่สิบ ยี่สิบสี่ปีที่ทำงานโฆษณามามันก็อยู่อยู่ในสายเลือดแล้วแหละ
ครับ อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยความที่เราก็อายุมากขึ้นแล้วก็เราคงไม่อย่างที่บอกไม่ไม่สามารถไปมีพลังมากเหมือนตอนสมัยวัยรุ่นน่ะเราก็รับงานที่ที่เราพอไหวกับ
อืม อืม
กับคนที่เรามีอยู่สักสี่ห้าคนนอกนั้นก็เป็นฟรีแลนซ์
ฮะ อ่าฮะ
ฟรีแลนซ์ที่เคยทำงานด้วยกันมาสิบยี่สิบปีนี่แหละ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ส่วนงานงานโฆษณาเธอคือเธอก็รู้อยู่งาน production หรืออะไรอย่างเงี้ยหลักก็คือต้องตอบโจทย์ลูกค้า
ครับ อืม
สองคือต้องทำให้ทันเวลา
อืม
กับราคาที่เขาให้เรามาอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันจะมีมาตรฐานเหมือนเดิมถึงแม้เราทำมาสิบปียี่สิบปีก็ยังต้องตอบโจทย์
ครับ ครับ อืม ตอบโจทย์เหมือนเดิม
เรื่องใช่
แต่คำถามก็จะถามว่าเมื่อตอนที่เราทำงาน
ค่ะ
ออฟฟิศ
ค่ะ
นะฮะ กับตอนที่ก้าวแรกออกมาทำ
ค่ะ
ธุรกิจของตัวเอง ตรงนั้นแหละ จุดเปลี่ยนตรงนั้นยากไหม P'ห่าน
จริงๆแล้วยากยากพอสมควรเพราะว่า
อืม
ยี่สิบปีที่ขับรถจากบ้านไปออฟฟิศบ้านออฟฟิศสุดท้ายเราว่าเราไม่ได้ออฟฟิศละเรามีออฟฟิศเป็นของตัวเอง
ไปออฟฟิศอ่าฮะ อ่า ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยถามว่าเสี่ยงไหม เพื่อนเพื่อนถามเหมือนกันนะว่าเสี่ยงไหมจริงๆก็ชีวิตก็ต้องต้องเสี่ยงบ้างต้องเสี่ยงบ้างแต่โชคดีอย่างที่บอกก็คือยังมี
ต้องเสี่ยงอืม
ลูกค้าที่ที่รักกันใช่แต่ยังมีงานตามมา
เข้าใจ ยังมีงานตามมา เพราะว่าที่ถามคำถามนี้คือหนึ่งเลยเราก็เป็นคนในสไตล์ของ
ค่ะ
P'ห่าน เหมือนกันที่ว่า
ค่ะ
สร้างงานตัวเองนะ
อืม
อยากจะออกมาลุยกัน
อืม
ก็จะมีความรู้สึกครั้งแรกเสมอว่า เฮ้ย ไหวเปล่า
อืม
รอดไหม
ค่ะ
ไปได้หรือเปล่า แต่เมื่อเดินขึ้นมาเมื่อไหร่ ถ้าเดินด้วยความไม่ประมาทนะฮะ แล้วก็มีความรอบรู้มีเพื่อนมีสังคมที่โอเค
ค่ะ
มันไปได้นะพี่นะ
ใช่
สิ่งเนี้ย เด็กรุ่นหลังๆเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้อง เรียกว่าจบแล้วไปสมัครงานทั่วไป เพราะตอนนี้การแข่งขันในการทำงานก็สูง
อืม สูงใช่
ถ้ามีไอเดียคิดงานได้สร้างงานเองก็น่าสนใจ
ค่ะใช่
อืม แล้วพอออกมาปั๊บ เรื่องของ รายได้รายจ่ายหรืออะไรเนี่ยมีปัญหาไหม
ค่ะ คือไม่มีไม่ไม่มีเพราะว่าหนึ่งคือมันเหมือนกับว่าความที่เราทำงานตรงที่เดิมมานาน
ฮะ
เราก็สั่งสมประสบการณ์มาเขาก็สอนเรามาเยอะกับบริษัทนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความที่เราโตขึ้นด้วย
อืม อืม
ความรอบคอบมันต้องเยอะขึ้น
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเปิดบริษัทเนี่ยก็ก็คิดเยอะ ความรอบคอบต้องมีแล้วก็คืออย่างที่บอกคือแฟนเราหรือคู่คิดเขาก็ ให้
ช่วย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 
ช่วยช่วยช่วยคิดเยอะแล้วก็
น่ารักครับพี่แต้มน่ารักมากอืม
ค่ะ พี่สาวก็อยู่ ทำช่วยในเรื่องบัญชี
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกเลขไม่เอา
ก็กลายเป็นว่า ทุกอย่างเนี่ยมันก็เกื้อหนุนกันในทิศทางที่ดีและเหมาะสม
ค่ะใช่ ค่ะใช่
นะ P'ห่านมีมุมมองกับงาน production ในปัจจุบันยังไงบ้างสำหรับ
ค่ะ
แนะนำน้องหน่อยรุ่นน้องรุ่นน้องแนะนำหน่อย
จริงๆอย่างที่บอกเธอนะก็คืองานทุกงานอะเวลาเราตั้งใจทำอะไรเนี่ย
ฮะฮะ
ยังไงเราว่าเป้าหมายอะมันมันมัน
มันไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลสำเร็จอยู่แล้วคือระหว่างทางเราอาจจะเครียดคือเราเครียดงานเพราะอะไรเราอยากให้งานออกมาดีถูกไหมเพราะฉะนั้นงาน
อืม ดีใช่
production ก็เหมือนกันเราก็ต้องเครียด
ครับ อืม
คือถ้าถ้าเราสบายกับมันอะเราว่างานมันก็จะไม่ไม่ดีเพราะฉะนั้นคือถ้าเราตอบโจทย์ลูกค้า
ไม่ดีนะ
ทำให้ได้อย่างที่เขาให้โจทย์เราทำให้ได้กับ
อืม
budget ที่เขาให้เรา แล้วก็เอ่อทำให้ได้กับเวลาที่ที่เขาให้ไว้เนี่ยเราเชื่อว่า
ครับ
เขาก็จะกลับมาหาเราแน่นอน
โอเค
อืม
จากที่ได้พูดคุยกับ P'ห่านนะฮะถือว่าเป็นเพื่อนเก่าที่น่ารักมากๆวันนี้ได้มากรุงเทพนะฮะได้มาทำรายการในที่ต่างๆก็อดนึกถึงกันไม่ได้แวะมาพูดคุยได้มาเยี่ยมชมและเดี๋ยวก็จะทานอาหารด้วยเพราะว่าหิวละอ่า
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อ่าต้องไป ต้องทานต้องทาน
P'ห่าน
ค่ะ
สำหรับ P'ห่านเนี่ยอยากจะให้คำจำกัดความสักนิดนึงแต่ดีไม่ดี P'ห่านแนะนำด้วยนะ ผมมองว่าการที่เราใช้เครื่องจักร นะฮะ
ค่ะ
ทำงานแทนคน ห้าหกสิบ คนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าคนมีความสามารถ และเป็นไลฟ์สไตล์ชัดเจนสักหนึ่งคนมันอาจจะทำงานแทนเครื่องจักรได้เยอะแยะเลย
ค่ะ
อันนี้ก็คือ P'ห่าน ที่เป็นอยู่นะฮะเพราะว่าสิ่งที่ P'ห่าน เป็นมันบ่งบอกความคิดแนวทางความชัดเจนได้เสมอนะครับ
ค่ะ
โอเคต้องขอบคุณมากๆเลยบรรยากาศน่ารักเดี๋ยวลงไปทานอาหาร
ขอบคุณมากค่ะ ใช่
วิวกำลังดีวิวกำลังดีอย่าลืมนะครับสำหรับรายการ Your Style ทางช่อง สี่ เคเบิล เก้าสิบสาม ทุกวันอังคารและเสาร์เวลา ห้าทุ่มครึ่งสำหรับเพื่อนๆต้องการจะแนะนำใครเข้าสู่รายการผ่านทาง Facebook Your Style นะครับและทางเราจะมีของกำนันกลับไปให้ อย่าลืมนะครับ Your Style คนต่อไปอาจเป็นคุณ ใช่ไหม
ใช่
Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time will be wasted. They got nothing on you, baby. Nothing on you, baby. They might say hi and I might say hey, but you shouldn't worry about what.